หายเป็นปกติแล้วมันบ่แม่
กะ
เว้าเรื่องพ่อบ้านเพิ่นเครื่องตัดหญ้า
วางบ่เอาไม้ใส่ค่ะ
ตัดใส่ ขาเพิ่น ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะหายเป็นปกติแล้ว
กำลังไอ้
แม่หวีเฮ็ดหยังเนี่ยค่ะ
จ้านี่กำลังจัดชุดไอ้ขนมจีนขนมจีนเฮ็ดขนมจีนออกขาย
เพิ่นขายขนมจีนน้ำยา
จ้า
นะคะโอ้บ่อยู่บ่เซาบรรยากาศเป็นตานอนก็บ่ได้นอนแม่นบ่แม่
ไอ้ บรรยากาศดีบรรยากาศ บ่ต้องนอนบ่ต้องนอนขยันก่อนเฮาตอนนี้
ขยันขยัน
ก็สิฮอดวันที่1
<laughs> แสดงว่าเพิ่นได้เลขเด็ดมาดินี่เพิ่นจังสิฟ้าวหาเงินไว้ถ้าซื้อเลข
เดี๋ยว แม่น ก่อนนั้นสิฮอดวันที่1เฮาต้องเตรียมซะก่อน
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเพิ่นขายขนมจีนน้ำยาพร้อมเด้อค่ะนะคะแล้วก็ขายกับข้าว
อืม
นะคะมีน้ำพริกปลาทูก็มีซุปมะเขือก็มีนะคะ
อันนี้กำลังเตรียมอาหารแลงอีก
ขายตอนเช้าแล้วก็ขายตอนแลงแม่นบ่แม่
ก็เริ่ม จ้าเอ้ย
ขายกับข้าวให้ เด็กน้อยกินไปโรงเรียนเนาะขายกับข้าวที่ว่าเขาเจ้าใส่บาตรแม่นบ่
จ้า แม่นค่ะ
บัดนี้ตอนแลงอีกเอาล่ะตามสั่งอยู่นี่บ่ได้ขายบ่
อันจะพี่อุสังกะเอ็ด
แหมพ่ออยากแยกร่างเนาะ
จ้า
เอาเวลาได้พักผ่อนเนาะ
อืม
เวลาพักผ่อนก็ เราก็แล้วแต่
อืม
แบบถ้ามือถ้าเรารู้ว่าเราเมื่อยเราก็หยุดถ้าเราบ่เมื่อยเราก็หยุดไปเรื่อยๆจ้าแม่น
อืม บ่ได้เป็นลูกจ้างไผเนาะกำหนดเองได้
แต่วันนี้บรรยากาศดีมาก
อัน
บรรยากาศดีมากๆเลย
นี้มาบ่แม่นหยังเดะนี่มาซอยอุดหนุนกับประเด็นที่สองคืออยากมาถามใกล้มื้อแล้วฝันบ่
จ้า แต่โอ้เรื่องฝันนำบ่ เมื่อวานก็ฝันจนสอดแจ้งจ้างปังพ่อแม่เอ๋ย
จั่งใดจั่งเฮ็ดของทันบัดนี้
ปัญญาเนาะ
ฝันคักฝันเนี่ยฝันว่ามวนหลายมวนหลายซ้อมกองเหย้าให้ลูกให้หลาน
<laughs> ฝันคักฝัน อืม
คือพ่ออดีตเจ้าของเนาะตีกองเหย้าตาสมัยอยู่13
จ้าจ้า
14พุ่นละ14 15ปี30กว่าปีขึ้นหลัง
อืม
เป็น ไอ้สาวตีกองเหย้า
จ้า
เอาไปงักเลยเนาะ
แม่นสมัยตะกี้มาโพดมาโพดแต่พอเอ๋ยแม่เอ๋ย
มันเด้
มวน
อันในฝันนั่นซ้อมกลองยาว
แม่นซ้อมกองเหย้าจน
สิเป็นบุญเป็นงานบ่แม่
แม่นจ้ะจักบุญเอียงก็ดอกคนให้เตรียม อันซ้อมกองเหย้า ซ้อมมันไปซ้อมอยู่อันในบ้านมันละอยู่บ้านใหญ่เฮา
อืม
บัดที่นี่มันไปคลองจองกับอัน
อืม
ไปคลองจองกับฝันนครที่เลขมันเคยออก530
จ้า
ไปซ้อมอยู่บ้านเลขที่นี่แต่ว่าบ้านเลขที่นี่เป็น 103
103
แมน
เคยฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้มันเคยออก50 530
แม่นา30ไอเดือน
บ่ทันโดนเด้
ที่แล้วเดือน มิถุนาเอ้ยไม่ใช่
มี กรกฎาบ่
กรกฎาก็จังมาสิงหา
จ้ากรกฎาที่เลขออก 530
นั่นแหละช่วงมันออก แม่นา30แม่ที่เขาคุยกันนะแม่
ครับผม
นั่นแหละ
อะไรเนาะ
ก็คือฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้น
เกี่ยวแต่ที่นี่เป็นบ้านเลข
บัดงวดนี้ฝันเกี่ยวอีกแล้วมันบ่
บ้านเลขที่เพิ่นมันเป็น103
อืม
โอ้บ้านประกันบ่
บัดนี้ แม่นบ้านพอการ
โอ้
อื
หลังเก่า
ยถือ กันด้วยเนี่ย
ม
แม่มีก็เลยว่ามันเลขมันสิออกไปตัวเก่าอีกบ่
เอาคันสิออก30งวดนี้ปีนี้สิบ่แม่น4เที่ยตินายกคนที่30 นี่
ก็ยังว่าคือฝันไปเกี่ยวกับบ้านเลขที่พอการอีกกระซ่อมกองเหย้าอยู่เดินบ้าน
อืม เออ
อ
แต่เดินนั้นเป็นืมันย้อนขึ้นไปเป็นสมัยตะมู
ม
งวดเท่าฟันเนี่ยอยู่เชียงบินกระถือเนาะ
แมน แมน
เออ30 เดือนประกันนะ
ที่ว่า แมนที่ว่าฝันว่าพอการจ้างคนไอ้งวดที่มันออก530 ฝันว่าพอการเพิ่นจ้างคนดำหน้าเอาคนมาดประกุงมาดับหน้า
จ้า อืม
พอการก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาเอากามาส่ง เอามาส่งหมด เขาเสียใส่เครื่องบินมาสั่น
อืม
แม่ก็เลยไปล่อหลับเอามันก็เป็นเดินบ้านเป็นบ้านพอกันล่ะ
ได้ออกบ้านเลขที่
แม่นบ้านเลขที่มันไม่เป็น3จ้านเลยก็มาออกเป็น530
อ๋อเอากาไปลงหันเลขออก530บ้านเลขที่103
แม่ก็แก้ผู้ฝัน แม นก็เลยไปแก้ผู้มันก็เลยว่าถ้านี่ก็ซื้อตัดเอาเด้อ 0330ไอ้ช่วงนั้น31ไอ้30003ยังก็ตัดเอาก็เลยวางสิ
อืม สรุปว่างวดนี้แม่ก็ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้
แม่นฝันว่าไปซ้อมกองเหย้าอยู่หันไม่ได้คิดหยังดอกเพราะว่าเขาก็ความนอนเนาะ
ครับ
ค่ะ
นอนเขาก็ ฝันไปตามความ
ก็สิบ่แม่นโค้งสุดท้าย30ติบัดนี้
ก็ยังว่ากับอ้าวคือมาฝันเกี่ยวกับขึ้นไปบ้านหลังเก่า ก็เลยว่า
อืม
มันก็บ่ไกลกันดอก
อันนี้ช่องใหม่ก็มานำเด้อพี่น้องนี่เงียบๆนี่อันแม่น้องระดาเพิ่นเฮ็ดช่องเฮ็ดเพจซื้อช่องหยังเอาฝากช่องเอา
ณ ไอ้ณดากับอันดาจ้ะ
ช่อง
นัดดากับน้องอันดา YouTube จ้ะ
YouTube ช่องเพจ นะคะฝากช่องให้เพิ่นแหน่เด้อ
ภาษาไทยอันดากับนาดากับอันดา นาดากับอันดาจ้ะ
อืม ผู้ติดตามเท่าใดแล้ว
โอ้ยหากันลงได้เท่าใดเอง
<laughs> ฝากช่องให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะฝากเขาไปติดตามให้เพิ่นนะคะ
ฝากช่องกันด้วยจ้า
เพิ่นกำลังหัดใหม่นะคะ เพิ่นว่าว่างๆเพิ่นก็มานำนะคะ
ไอ้ ก็ฝันเจอบ้านเลขที่ พอแล้วก็103 ที่ก็ละบ้านเลขที่เดิมพอมันฝันเกี่ยวมันก็
อื ม
ฝันว่าซ้อมกองอยู่หันหลายหลายก็
อืม
ใส่เสื้อใส่ผ้าก็ใส่เสื้อมาห่ม
อืม
ก็ซ้อมกองหญ้าตื่นขึ้นมาปวดมือเพราะว่าเล่นลีลาหลายตีฉาบื
อืม อ ม
ตีฉาบอะ
ฝันเป็นจริงเป็นจังเนาะ
แม่นฝันคือจังเอาอีหลีนี่ละ
คือเป็นเรื่องจริงเลยจน
แม่น
ตบกวางจนปวดมือเลย
แม่นตีฉาบแล้วก็ซ้อมคือซ้อมเนาะ สาวๆวัยรุ่นเขาก็หลาย
อืม
อืม
ซ้อมกองก็ตีบัด ซ้อมกองตื่นขึ้นมาก็ปวดบ่าปวดบ่าไปหมดปวดมือโอ้
จ้า ถ้าจ
ตื่นขึ้นมาตีห้าโอ้แก่งโคโล
ำบ่ผิดเด้อค่ะคลิปแรกนนทิยามาสัมภาษณ์แม่วีว่าพอฝันว่าพอมาปลูกบ้านอยู่สถานที่นี่เป็นบ้านเลขที่ของแม่วีเนี่ยนะคะ เป็นบ้านเลขที่
213
233นะคะ ที่เพิ่นลงไปคลิปแรกนะคะ
คลิปแรก
233แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายนี่สรุปว่าให้30มันบ่ค่ะแม่
จ้า
130 103มันบ่
103
บ้านเลขที่ 103
ก็บ่ได้ไกลกัน
บ่ไกลกัน
ก็ฝันแบบย้อนขึ้นไปจังซี่แหมก็เลยว่าหรือว่ามันสิ
คันคือเพิ่นสิเอากลับมาออกอีกกันบ่
แม่น
เลขตัวนี้
ก็อยู่บ่ได้ไกลกัน
ค่ะ
จาก23 233แล้วก็103ก็เลยคิดว่า
ค่ะ ถ้าดูวันก็3
มันเลขมันสิกลับมาคือเก่าบ่ก็ว่า
นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาก็บ่รู้ว่าจะออกรางวัลใดเด้อค่ะ นะคะก็สามารถซื้อไปกลับได้ในคลิปนี้ก็มีเลข103นะคะถ้าตัดลงมาจะเป็น
233
233นั่นคือคลิปแรกนะคะ
จ้ะคลิปแรก
คลิปแรกเพิ่นฝันเกี่ยวว่าพอเพิ่นมาปลูกบ้านหลังบักใหญ่อยู่สถานที่เดินบ้านเพิ่นนี่เป็นบ้านเลขที่233นะคะ แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่103เพิ่นเคยฝันแล้วมันก็ออก530นะคะงวดนี้ก็ฝันคือเก่าอาจจะเป็น103นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฝันมือเดียวฝันแจ้งฝันมือเดียว
ฝันว่านี่ไอ้ความฝันตัวนี้ที่ฝันว่าส่องกองเงาเนี่ยฝันว่านี่
แต่ว่าทุกมือบ่ฝันเลย
บ่ ฝันกันจำความฝันบ่ได้แต่ว่ามีหัวเนี่ยฝัน
จำได้
ตื่นตีห้าแก้งโคโล
ฝันจำได้เป็นเรื่องเป็นเล่าว
จะแบนฝันม้วนหลาย อันก็ฝันนี่พอตื่นขึ้นมาช่วง5 ทุ่มแล้วก็นอนต่อนอนต่อก็ ฝันมาแตะพูนละตั้ง5 ทุ่มจนฮอดตี 5
อ้าวสิบ่ออกเลขบ้านอีหลีติบัดนี้
ฝันโอ้ยมวนหลาย ยังหวาก็อยู่
103บางครั้งก็เป็น3ตัวหน้า3ตัวท้ายบางครั้งอาจจะเป็น3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็ได้นะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
จ้าแม่น
ขอบคุณแม่วีหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่วีนะคะตัวเลขก็ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
จ้า จ้า